สวัสดีครับ
เพิ่นคือใส่มองมองไหนน่ะ
ช่วงล้อพี่น้อง
เอาเพิ่นใส่มองเนาะมองไหนน่ะ
มามามา เพิ่นใส่อยู่กลาง
เห็นหลักเพิ่นบ่เบิ่งหลักเพิ่นเด้อมันรวมของเขาเจ้า
โอ้ยเพีย เพียเพียเพียปลาวัน เพีย อีกอะ
หาเขามู่นี่อะไรนั่นน่ะ ช่วงนั้น
วานปลาล้อครับ
ช่วงมันกินยุบปีกายนี่ผมมาหากินอยู่นี่ <laughs> ผมว่าเพี้ยผมก็ย่างว่านเบิดนี่น่ะถ้าปีกายมันน้ำยุบอยู่นี่กันน้อย
ใหม่
มันไม่ล้ออุ้มกับมันถิ่มอุ้มลงเดี๋ยวพ่อผ่านนี่เนี่ยเอาพี่ล่ามไม่ตัวบักยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออนั่นแหละแหลมนานั่นแหละแหลม เออ
ที่นี่ว่านไงนะว่านสะดวกเข้าได้สบายเลย
บ้านเพื่อนคือบ่หาวะ
กลางว่างตัวไอ้ต้นหน้าก็อยู่บ้านแหนี่นะ
อืม
กลางว่าง บ้านเถิดพี่น้องอยากเบิ่งนะ ว่าถิ่มปุ้มดิ
โอ้ยน้ำตื้นคัก
ป่าเล่นหรอมันตื้นลงไหนเราปิดฟ้าลงนี่ล่ะ แม่นป่าดินวะเนี่ยล่ะ
โอ้หาวรถ น้ำตื้นๆ
ซุนอยู่ ซุนป่าซุนวะ อันนี้อยู่วะ ผม โอ้ยเราตัวยัด
เออเออ
ผมมา ป่า เฮ้ยอะไรเห็นเราตัวไปล่ะ
มามา
ไอ้แม่ไม่รู้เขาพอขวด
เอากระชังกระชัง
ตามมึงแห้งแล้วมั้งนี่นะ ไอ้ป่าขาวๆเลยนะ เขาเนาะเขา อ๋อนี่เนี่ย
โอ้ยคือเงียบ เขาเผาไปแล้วมั้ง
ด้วย ฮะ โอ้ ปลาบนปลาจะถงตัวบางใหญ่เนาะ โอ้ตัวใหญ่ไปเลยวะ
เออ
โอ้ปลาตัวใหญ่ไปเลยวะ
บ่เข้าเผามั้ง ปาดป่าแม่
โอ้
จะบอกงามๆวะ มามากระชังเร็ว โอ้ยพ่อกู
โอ้โหโอ้ ปลาอะไรหัวถีรถตัวนี่มันปลาเลยนะ คือมันมีป้องขาดถึงหมดสิวะ บัวนะ
มามาไอ้หมักลงมาพี่ ไอ้หมักกล้องนี่เนี่ย
โอ้ตามดีที่ปลาเลยตามเฮงไม่เห็นรถตัวแต่ปลาอย่างวะ
โอ้เพิ่นเบีย โอ้ตะละบอกตะละดังไฟกี้ได้แบง เบียแนวมักเรา เพิ่นก็จี้กันตัวเนี่ย
ดังไฟ
ครับ
ปลาปากตำไปกับปลาตัว
ดู
มันก็มันเข้าเผาว่าเหี่ยโอ้มันมีป้องขาดหรือวะ แล้วเราเห็นรถตัวไปเนี่ย
บ่ขาดบ่น่าขาดนะ
เล่นบนเหี่ยปุ๊บ พวกข้ามัน
เอ้ยแหลม
ตกแล้วเห็น ของสอดกูปะมันหางบน ช้างอ่ะ
บ้าจะออกจากเฮีย
โอ้
มันบ่
ปลาออกจากแหมึงน้องเลยเนี่ย ห่างดอกบ่กล้ารอดดอกทำนี่ ปาดบาทแรกนะแรกทำนี่เนาะ
โอ้เสียดายตัวนี้มันหนีวะ
จังอยู่ เอาหาเสบียงไว้ไป
ทอดแล้วต้อง มึงป่าทุบดิ้
โอ ยบอก
เอาบ่นะ
จากอียางลงไปอีหยังเนาะเสียบแนวเสียบตัวไหนหมัก
ฮะเอาบ่โอ้เนี่ยเสียบเลย นั่นบ่
ทอดนะครับ
จะว่าโลจะบาทเลยเจ้าได้พอรู้เทียบป่าเนี่ย
ของเสียบตัวนั้น
โอ้ป่าตัวนั้นเขาวะ
บาทแรกก็มันแล้วครับ
ที่เขาตัวต่ำเหตุยังเฮงเนาะ คือผมจนเหตุผมไม่น่าอะไรบางดีเลย
ว่าบ้างแรกเป็น10ละ ดังไฟรถไฟมักเกีย
มันปักกำบาท
ว่าเลยคำไปนะ
บาทแรกก็เป็น10แล้วครับ
มันตีนผมเนี่ยป่านนี้เหรอเล่นนะ ย่างมันบืดบุกยังละ
โอ้ยมันลงไป นั่นเว้ยลงไปในน้ำพุ่นน่ะไหมจังได้วานไหม
ดูร้านนะ อืม
ผมมานั่งไว้เฮ็ดบ้านป่าเด้ ผมออกกำมาเนี่ยออกกำเนี่ยนี่ ผมมันขวดหลอก
โอ้มีหลักฐานป่ะวะ
พวกผมออกกำแล้วเนี่ย
ขวดน้ำก็มี
ไปมันมาดแล้วน่ะ
เดี๋ยวไอ้หมาคนนี้นั่ง
งั้นเขาก็นั่งพุ่น
โอ๊ยได้ปลากระแยงตัวเดียวโอ้ยขุมเอ้ย
คือปอกคอมันคือตายตายได้เนาะ เนา
โอ้บักงามว่ะ ไอ้หมักจอบยิงป่าบอกวะ
จังหวะ
นี่วะ เนี่ยนั่งอยู่นั่นน่ะ
บอกเขาบอกกำได้ลูกพี่นี่หลักเขานี่น่ะ เขาเฮ็ด อ้อมได้นี่
เนี่ยขี้ตมห้อยใหม่ๆว่ะ ใส่อย่างน้อยเนาะ
นี่เนาะตัวเล่นนี่เห็นแล้ว ไม่ต่ำแล้วตัวนี้ตัวปลาหน่อย เล่นวนเนี่ยตัวไหมตัวเชือก
โอ้สวนนี่เนาะเขาท่าใช่ไหม สวนเนี่ยที่ดีป่ะ
แม่น
ติด น้ำแล้ว มักยังกว้างป่ะ
ตัวปลาน้อยอะไร เฮ้ยเดี๋ยว
ไปยังวะ
เออไปยังไหม
รู้บ่เด็ดไงแท้
รู้บ่นะเขาบ่พอ
เออ หมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว ปลาคอขาว โอ้จีต่ำสมพอดีเลยฮะ
บ้านนี้บอกเขาดิบ้านนี้กันเลยเนาะ
เอาไปเรื่อยๆก็ได้ด้วย
ผมประคอไปควบ แล้วประคอพี่อ่ะ
เอาคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ